ครอบครัวเมทนีของพระเอกตลอดกาลสมบัติเมทนี ศิลปินแห่งชาติผู้จากไป สูญเสียอุ้มพรรษวุฒิ เมทนี ลูกชายคนที่ 5 จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง สิริอายุ 49 ปี ซึ่งใน Facebook ของพี่ชาย เบิร์ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรินทร์ เมทนี ได้ลงแจ้งข่าวเศร้า อุ้มไปอยู่กับพ่อแล้วนะครับ พิธีทางศาสนามี 3 วัน เริ่มวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน ศาลา 11 วัดลาดพร้าว และกำหนดสวดพระอภิธรรมมีขึ้นในวันที่ 18 ถึง 20 พฤศจิกายน ณ วัดลาดพร้าว อุ้ม พรรษวุฒิ เมทนี อดีตนักแสดงเล่นภาพยนตร์เรื่องกาเหว่าที่บางเพลงของค่ายกันตนา เป็นอดีตนักร้องค่ายสโตน และเป็นดีเจเปิดแผ่นในยุคก่อนที่รุ่งเรือง จากนั้นได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิง แต่ใน Facebook ของเจ้าตัวยังคงเคลื่อนไหวทำงานเบื้องหลังในวงการ มีถ่ายภาพกับพี่น้องศิลปินในวงการ อุ้ม พรรษวุฒิเป็นบุตรชายคนที่ 5 ของพ่อแอ๊ด สมบัติ มีพี่น้อง 6 คน นั่นก็คือเบิร์ต ดร.สุรินทร์ เมทนี อั๋น สิริ